สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นปูวะเนี่ยแม่
น้องอุ๋งอิ๋งกำลังจะขึ้นเวทีครับพี่น้อง
เป็นปูวะเนี่ย
ตอนนี้รอสกายตั้งกล้องค่ะ
ไปทางหน้า
ปาน
ยัง
ดีค่ะ
เปี้ยเลย
ยัง
ฮะ
ว่าสร้างสารอีหยังถ้าไทยตะคน
รอแท้ บ่เรียน
อุ้งอิงออกไปแล้วเจ๊
บ่เรียนได้พี่มาเดียว พี่น้องเดี๋ยวเอา คนไต่เวทีก่อนค่ะวันนี้ เออ สนามหน้าเวทีอะพี่น้อง ป๊าดหลังไหลมาแล้วครับพี่น้อง
ชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ คาถา ครับผมผ่านไปเป็นการ check sound
เข้าที่เรียบร้อยแล้วอ่ะอุ๋งอิงมาลูกมา
ครับ sound check อ่าครับ อ่า
เออ
พี่น้องที่อยู่
อ่ะก่อนที่อุ๋งอิงจะใส่ไม้ใส่หูเสร็จ
จ้ะ
ครับผม
กับ สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนวันนี้
สบู่
อ่า
บูธงานของเราด้านหน้านะครับหมดสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ครับ มันหมดจะได้นอก
แมนบอก
บัตรราคาสองร้อยบาทท่านซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หกก้อนสิบบาท อืม
ยางไปหาบูธงานของเขาเดมาก็ซื้อบัตรเราเด้อ
เออ
เพิ่มเงินอีก
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
ได้ไปหกก้อน
หกก้อน
ได้ไปหกก้อนบวกสามก้อนหน่อยอีกต่างหากปกติหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
ฟ้า เนี่ยคือคุ้ม อ่า
เออแต่วันนี้หกก้อนมันถึงก้อนละสิบ สิบสองบาทบ่
จ้ะ
คุ้มที่สุด
ว้าย บัตรมันเหมือนมันเป็นสิบสองหรือคนละหกเจ็ดบาทรู้แต่เสนอ
เฮ้ยบ่ละ
โอ้ยเว้ย
ก้อนบ่ถึงก้อนละสิบบาท
เอออ่ะเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณเพื่อเป็นการคืนกำไรเขากับอันนี้แจกให้กับพี่กับน้องเขา
ครับ
พี่น้องที่อยู่ด้านหน้า
สนเตอร์บัตรที่นี่
เอาแจก
เวที
พี่น้องคนลองใส่ลองเบิง
ฟรี นะครับแจกฟรี
เอา
มีจำนวนจำกัดนะครับ อาจจะบคูกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แจกฟรี
ผู้ใดผู้บอเนาะ
โอมจะเป่าคาถามหาอะไร
เออ
โอ้ยเศร้าเนี่ย เป่าหาภูของใหญ่
มาพี่แม่มาแจกซอยกันพี่แม่
มานี่แจกซอยกัน
โอ้ย
สำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกครับรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตานะครับ
เอา โอ้ มาคือพ่อใหญ่สุเทพโอโมชันภาคหนังสมัยเจกี้เนี่ยว่ะ
ว่าจึงไหน
อันภาคหนังสมัยแต่กี้ดอกว้าคือพ่อ เสียงแบบโตว่าว่าหัน
ว่าจังไหน
เออยุคสมัครเราเรื่องเรื่องเลย
อ๋อ
สมัยนั้นภาคหนัง
ไสว่าซังเขาค่ะ
ฮะ แยกอะไร
ไสว่าซังเขาค่ะ
ซักไผ่ ไม่พอแล้วเนาะก่อนนี้เนาะ
ซังเวอร์บ่ได้ว่าจ้ะ
อ่ะ
มันแปลเป็นไทยกันไหนว่าเกลียดเขา
ก่อนที่อาจารย์เต๋าจะเปิดเสร็จเอากับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
เออ
มื่อนี้น้ำแก้วใส่น้ำแข็งดื่มน้ำเย็นๆ
นี่สี่แก้วเนี่ยกับคนหลายร้อยหลาย
มี
เอาให้องค์หญิงตั้งกติกามาลูก
ภาษาไทยเรียกแก้ว
จ้า
สี่แก้วสี่คนสี่ท่านกติกา
ตั้งนี่ละตั้งมา
ตัดสีแจกเลยยันพ่อครูกันผู้ใดจบผู้ใดจบกันตามกติกาก่อนผู้นั้นก็ได้ก่อน
ใครมาก่อนได้ก่อน
เออกติกาเอาแบงค์ แบงค์อะไร
ห้า
แบงค์ฮะ
ฮะ แบ่งหา โอ้แบ่งหาสี
เอาก็เลข ห้าพ่อ
อ๋อ
เอาแบงค์อะไรแบงค์อะไร
เลขห้า
อาจุดจุด
แบงค์ห้า
แบ่งหาก่อนว่า
มันจะมีแบงค์ยี่สิบอยู่นะแบงค์ยี่สิบหรือแบงค์
อันพ่อกับลูกก็เป็นสีเบอร์เบอร์ก็สุดกัน
อืมลูกไข่เมื่อยเขาก็มาแต่รายการก็ได้มาเลย
เอาไหนใครมีแบงค์ห้าเอามา
ไม่ใช่เอาแบงค์ร้อยมีเลขห้ากันแล้วกันเอาอีกลูกเอา
อ่า
เออใครมีแบงค์ร้อยเลขห้าอ่ะไปสี่คนสี่ท่านครับสี่กระป๋อง
เอาเลยครับ เออ
เออแบงค์ร้อยเลขห้า นั่นคุณแม่ด้านนู้นมีด้านนี้เอามาทางพี่องค์หญิงทางพุ่นมีแล้วมาทางพี่ทางพี่แบ่งกันไป
อืม อ่า มีอยู่สี่กระปุก
สี่กระปุกไหนก่อน
สี่แก้วสี่แก้ว
เออมาแล้วหมดแล้วส่วนท่านที่ยังไม่ได้เอาเปิดไฟ
เอาไป เอาเปิดทำไม
พอท่านแล้วทั้งบุญพอท่านแล้วแล้วไป เออเดี๋ยวพี่โดมกำลังเสร็จเอาอุ๋งอิงไปก่อนลูกเรา อ่ะสองเพลงนะลูกสองเพลงนั้นหลังเวทีเราจะปล่อยงูแล้ว
อืม
ไม่ยันเลย
มีงูน้ำดิ
นะบอกบอ อันเห็นเจ้าเห็นว่าเขาไปปล่อยงูนี่แต่สิปล่อยกับสิปล่อยขายยาอยู่จนว่า ตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำเป็นยังมาเรียนมาที่นี่ ว้าอุ๋งอิงก็ปวดแต่ว่าไม่จอง
แม่
อะไร
สบู่สมุนไพรอิงอ่อน
โอเค
กูอิงวัน
อุ๋งอิง
กูงั้ง
ไว้ว่าเป็นผู้หญิงไข่ได้หน่อย
สวดสวดพี่น้องสวดสวด ตั้งนอกกับขอมาเด้อตั้งนอกก็ได้ แต่ว่ากันซาพอนะ ใช่ใจ
ขอบคุณจอยลาบแซบน้ำเนี่ย
เฮ้ย
มีแล้ว
โอ้โห
เอาพี่น้องเดินไปรับเครื่องดื่มนะครับ
โสโมที
ใช่ ก็เข้าแถวให้เป็น
สาวน้อย
สาวน้อยด้วยนะครับ
เอาทำไมต้องเข้าแถวเป็นสาวน้อย
ครับ
ว่าระเบียบไม่ได้
เอาเลย
ต้องว่าสาวน้อย
อ๋อ
อ่ะ